เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาใน part นี้อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้ว เพราะว่า เท่าที่ไปหาอ่าดูดูมานะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยไฟฟ้าคือมันอัพต่อไม่ได้แล้วก็คือ นี่ครับเขาบอกว่าเร็วๆนี้มันต้องรอการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ แต่ผมอยากรู้แค่ว่าทำไมเขาให้อัพไอ้ตัวนี้ได้นะเนี่ย ไอ้ตัวพิมพ์ทรัพยากรนะครับ ก็คืออัพแล้วคือมันใช้งานไม่ได้นะ ก็คือมันต้อง อัพไอ้ตัวปั่นไฟอะ แต่เออก็คือทำมาแล้วใช้ไม่ได้ก็คือปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะก็คือไอ้โฟมไอ้โฟมแผ่นตัวเนี้ยก็คือมันต้องใช้ตัวเครื่องพิมพ์นี้อย่างเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะหาได้จากที่ไหนนะครับ แต่ผมว่านะถ้า ใช้เครื่องนั้นไม่ได้ก็คือจบนะครับ เพราะว่า เออไม่รู้จะหาจากไหน แล้วก็ไอ้กล่องนี้มันไม่รู้ว่ามันจะสุ่มให้ได้ไหมก็คือผมลองสุ่มนะครับ มันจะเป็น อันไหนวะ โอเค อันนี้ครับ นี่มันเป็นกล่องที่แบบ มันจะมีของในนี้บางทีก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ อ่าอันนี้เป็น ไอตัวอิเล็กทรอนิกส์นะไม่ได้เป็นหูฟังเอ้ยสายไฟดิเออใช่ อ่าอันนี้เป็นเสื้อนะครับมีประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้ผม เดี๋ยวนี้ไปเมืองอื่นได้ปะโอเคตัวนี้ไปได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาซื้ออะไร เออจะมาซื้อไอ้กล่องนั้นนะดูดีว่ามันจะมีขายร้านค้าไหมไอ้กล่องเมื่อกี้ เพื่อมาอาจสุ่มไอ้โฟมแพดให้ เทรดนะอ่ามีครับนี่ห้ากล่อง โอ้แพงอยู่นะ เอ่อซื้ออะไรดีอ่าเอานี้แหละนะครับ memory มันยังไม่ได้ใช้ ซื้อไปสุ่มดูนะครับว่ามันได้ได้สาม โอเคร้านค้าพวกนี้ยังไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมนะครับก็คือเราต้องรอการอัปเดตอย่างเดียว คือมันไปไม่ได้แล้วมันสุดแล้วนะครับ เทรดกับร้านนี้อ่าร้านนี้ก็มีนะครับเฮ้ยเดี๋ยวร้านนี้ทำไมมันถูกกว่าร้านเมื่อกี้วะเนี่ย <laughs> โอเคซื้อแล้วครับ โอเค อ่าไอสายไฟนี้ เดี๋ยวขอไม่ใช่แล้วกันทิ้งไว้นี่ก่อนนะ <laughs> เอาละก็คือตอนนี้มันจะมี quest อ่า หลากหลายอยู่นะครับไม่รู้ว่ามันจะทำได้ไหมก็คือมันมี ให้ไอเออเดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์ไอ้ quest แรกก่อน คือเราจะมาทำกาแฟกันนี่ครับสูตรเอ่อทำกาแฟมันมีบอกอยู่ นะครับอ่านี่นี่ในนี้มันเหมือนมีตารางบอกว่าอะไรที่เราเก็บมาได้มันจะมีบอกเลยว่าข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับ นี่แล้วก็คือบางชิ้นมันมีบอกเลยว่ายังไม่ปลดล็อกก็คือต้องรอเร็วๆนี้ ไอ้กาแฟนี่กาแฟเพิ่งได้นะก็คือใช้ไอ้ขวดน้ำจริงแต่จะเป็นขวดน้ำอีกอันหนึ่งที่เราใช้กับคู่กับถ่านก็คือน้ำที่มันกรองแล้วอะนะครับ ใช่ต้องเป็นน้ำสะอาดที่เราเอามาต้มเมื่อกี้เป็นแค่น้ำเกลือเฉยนะครับแล้วก็ขนมปังนี้ทำแล้วนะครับ อืมใช้ใช้แยม อ่าบลูเบอรี่ แล้วก็ขนมปังนะครับอันนี้แฮมเบอร์เกอร์ ประมาณนั้น ขนมปังทำไปแล้วแล้วก็อาหารเหลืออย่างหลายอย่างมากที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เอาละเดี๋ยวนี้เราจะมาทำไอ้กาแฟกัน ถ่านกับขวดน้ำเปล่า ขวดน้ำเอ้ยแต่ถ่านมีนะครับแต่ขวดน้ำรู้สึกจะไม่มีเราต้องไป ตักเอาใช่ปะเฮ้ยไม่ต้องตักดีบนบ้านเรามี จะเรียกว่าบ้านดีไป <laughs> เรียกว่าบ้านดีกว่าแล้วกันโอเค นี่ครับ ตักมาโลด เดี๋ยวไม้ด้วย โอเค เรากันน้ำนี่ก่อนเฮ้ยเอ้า โอ้ ต้อง ต้องต้มน้ำเกลือออกก่อนโอเคครับ ค่อยมากันน้ำนี่ แล้วก็กาแฟมา ชงเข้าคู่กัน เราจะได้กาแฟสักทีครับรู้สึกว่ามันจะมี quest ให้เราทำกาแฟด้วยนะฮะ แล้วก็ กาแฟอยู่ไหน นี่อยู่ในเครื่องดื่มครับ กาแฟชูกำลัง โอเค เอ่อ coffee เอาก็ ก็ทำแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวให้กินด้วยหรือเปล่า โอเค แต่ quest ยังไม่หายนะครับนี่ เอ่อเอิญอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว หรือเอ้ย หรือเอา ให้เอิญวะเนี่ย รู้สึกว่าต้องทำกาแฟใหม่นะเพราะว่า <laughs> เขาบอกว่าเอ่อน่าจะไปหาเอิญทำกาแฟเสร็จ เอ่อ coffee อ๋อนี่นี่เห็นละ ฟี่ยังไง คือเอากาแฟใส่เหรอ อ๋อนี่ไงได้แล้วครับ quest เคลียร์มีกล่องอัปเดตให้เปล่า คุยกับเขาก่อนนะครับ มีแต่ quest ใหม่เพิ่มฮะ เป็น quest ที่แบบทำง่ายก็ว่าไปอย่างนะ โอเคก็การทำกาแฟเคลียร์ไปแล้วครับก็คือ เราจะข้ามไป quest ใหม่เลยแล้วกันนะครับก็คือนี่ก็คือจะไปปลดล็อกไอ้ เอ่อโหมดสร้างของไอ้ตัวหุ่นยนต์นะครับ ใช่ไอ้โหมดสร้างมันปลดล็อกยังไงเดี๋ยวไปดูกัน ก็คือเราสามารถ เอ่อใช้เขาสร้าง ได้มั้งนะ <laughs> นี่ไง builder อ่าพลาสติกยี่สิบ อ่า scrap ยี่สิบแล้วก็ไอ้โปรแกรมโปรแกรมรู้สึกว่าจะมีอยู่ พลาสติกรู้สึกจะอยู่ในนี้นะ พลาสติกยี่สิบแล้วก็เดี๋ยว scrap รู้สึกว่ามันจะเก็บไว้ฝั่งนี้นะ ก็แบบมีเยอะมากนะครับไปเล่นนอกรอบนี้ยี่สิบแล้วก็ตัวนี้ foam part มีสองนะครับ ไอตัวโปรแกรมนี่โปรแกรมมีสองอันเลย เพราะว่าแอบไปซื้อมานะครับปั๊มคริปโตแล้วก็ไปซื้อไว้ <laughs> ปั๊มนอกรอบนะฮะ ปลดล็อกแล้วก็ไปดูกันว่าเขาจะให้เราทำอะไรอีก ไม่แน่ครับ เอออาจมันจะสร้างสะพานให้เราได้ไหมเอออันนี้ก็มันต้องมีทรัพยากรด้วยแหละนะครับ เนี่ยคือเขาน่าจะปลดล็อก foam part ไปให้ด้วยเลยนะเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันมีของที่ใช้ foam part ด้วยไง โอเคครับ ได้เรียบร้อยแล้ว unlock แล้วก็คือ หมดแล้ว เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้ปะโอเคเดี๋ยวไปสร้างไอ้ ตัวหุ่นยนต์ตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะเพราะว่า มันเหลือนี่หนึ่งตัวที่ยังไม่สร้างก็คือเอามารวมเสร็จได้เลย จัดไป เอ็งชื่ออะไร เอามาเอาโอ้ชื่อเหมือนเหมือนกันนี้เลยฮะ อันนี้โหมดสะสมนะครับเป็นนักสะสมก็คือเก็บทั้งหมด โหมดสร้าง คือมันแล้วมันจะสร้างยังไง โหมดสร้างเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ มันโอ้เดี๋ยวเราลืม confirm ว่ะโอเค แล้วเองจะสร้างให้ข้ายังไงก็คือเราวางไว้ปุ๊บมันก็จะสร้างใช่ปะ เออเดี๋ยวนะ งั้นลองสักอย่างก็คือไอ้นี่อ่าที่เก็บไม้แล้วกันครับ เออวางแถวไหนดี วางตรงนี้แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวมันออกไม่ได้อีก โอเคตรงนี้ครับ ดูซิมจะสร้างให้เราปะ เดินไปละ มันก็ชื่อเหมือนกันนี่เลยนะ เอา ไอ้ตัวนี้มันเก็บของหรือมันเอาไปสร้างวะนั่น ถามจริง ไอ้นี่มันเป็นท่อนเหล็กนะ เออเออเอออันนี้มันใช้ท่อนเหล็กสร้าง นี่ไงฮะหุ่นยนต์ผู้ช่วยสร้างเรียบร้อย อ๋อมันเดินโอ้โห แล้วเดินอ้อมมาแผ่นเหล็กมาตั้งไกล สร้างปุ๊บเสร็จปั๊บป่ะ โอเคครับแล้วก็นี่ ไอ้ตัวนี้สร้างใช่ป่ะไอ้ตัวนี้ก็ไปเก็บของมา <laughs> วันนั้น แล้วก็มันจะมีโหมดเออ engine engine ตัวพลังงาน ไม่เดี๋ยวเราลืมแล้วไอ้โหมดนั้นมันใช้ทำอะไร มันน่าจะสร้างสะพานได้ด้วยป่ะถ้าไม่มีทรัพยากรอาจจะสร้างไม่ได้นะ ก็คือมันหยุดนิ่งเลยอ่ะ <laughs> เออว่ะ โอเคก็คือสร้างก็ สร้างที่เฉพาะของที่เราวางไว้ตรงนั้นนะครับ เขาบอกว่าที่เราจะไปวางได้ก็คือมีโรงแรมใกล้ๆที่ชื่อสกายซึ่งเป็น สถานที่แสดง ตัวหลายครั้ง ช่างเป็นเวทีที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินไอ้ตรงนั้นนะคือเราต้องไปวางเขาไปวางไว้นะคือเป็นระเบียง มันแล้วมันอยู่ตรงไหนอะประเด็นนะ <laughs> สกายนะเป็นตึกอ่าเป็นโรงแรมใช่โรงแรมโรงแรมใกล้ๆ ที่ชื่อสกาย อืมอันนี้ก็เปิดมุมแบบสูงขึ้น เพื่อจะตามหานะมันมีไม่กี่ที่นะ เป็นระเบียง ฝั่งนี้หรือเปล่าเนี่ยมันมีแต่มันไม่ได้มีชื่อบอกนะไม่ได้ชื่อสกายเนี่ย โอเคงั้น ย้ายเข้ามาตรงนี้ดู ระเบียงเนี่ยมันมีแค่ตึกนี้ตึกเดียวถูกสุดท้ายแล้ว มามาลูกควีน คุณจะอยู่ตรงนี้ไหมโดนเราไปย้ายเองด้วยนะครับ <laughs> โอเคใช่ที่ของคุณป่ะ ไม่ใช่อ่ะเออ โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วไอ้ลุงคือเขาให้ไปโรงแรมไม่ใช่ให้ย้ายไป เดี๋ยวนะ ระเบียงที่อยู่ใกล้ๆก็มีอันเดียวเลยครับไอ้ตรงนี้ เออเขาให้บอกให้เขาให้ไปแล้วก็ไปค้นหา บันทึกนะครับนี่ ตึกนี้เลย แต่รู้สึกว่าเราจะยังไปไม่ได้เพราะว่าเราสร้างไปเสร็จงั้น quest นี้ก็ต้องผ่านไปแค่นี้เพราะว่า <laughs> โฟมเรายังไม่มีเออก็คือแบบอืมต้องจบไว้ก่อนนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมอยากได้ตัว อ่าหุ่นยนต์นะครับก็คือตัวสุดท้ายไม่ใช่ตัวสุดท้ายแล้วก็คือเป็นโปรแกรมคำสั่งสุดท้ายนะก็คือเป็น อ่า engine นะครับรู้สึกจะเป็นผู้ช่วยเรา อ่าไอตัว engine นั้น มันใช้ไอตัวโปรแกรมเหมือนเดิมนะครับแต่โปรแกรมไม่มีขายแล้วนะ <laughs> คือต้องทำให้ขนมปังเอ่อ ราดแยมเนี้ย ไปแลกเอานะห้าอัน ขั้นแรกเราต้องทำเอ่อขนมปังก่อนใช่ ขนมปัง ขนมปังมันมี quest ทำแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับแต่ยังครับเดี๋ยวรอคำทำขนมปังก่อน เออห้าสิบเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เอ๊ะลูกนี้ยังไม่มีเลยอ่ะ ใช้ตั้งห้าอันนะครับ อันนี้มีเป้าไม่ได้ปลูกด้วยครับ โอ้แล้วน้ำยิ่งขาดแคลนด้วยตอนนี้ อ้าวตอนนี้ได้แยมแล้วครับห้าอันแล้วก็เหลือแค่ขนมปังอีกห้าอัน ขนมปังมันใช้ไอ้น้ำกลั่นนะครับ โอเคน้ำดื่มได้ห้าขวดเรียบร้อยแล้วก็ มาทำขนมปังไม่รู้ว่าจะพอไหมนะครับไอ้ตัวนี้มันมีเก้า น่าจะได้ประมาณ สี่อันโอเคขนมปังชิ้นสุดท้ายโอเค ขนมปังทาแยมมาครับห้าชิ้น แล้วก็เฮ้ยเออแฮมเบอร์เกอร์มันใช้ซอสพริกอีก เราต้องไปตามหาไอ้ต้น พริกเดี๋ยวเรารู้สึกว่าพริกจะมีนะครับ แต่ร้านค้าเปล่า <laughs> เออไม่รู้ดิลืมแล้วนะครับ โอเคแลกมา โปรแกรมตัวสุดท้ายโอ้โหแล้วมี มีนมด้วยนะอ๋อไอ้นี่เป็น เมล็ดเรามีเมล็ดนี่อยู่เมล็ดอ่าแอลมอนด์มั้งนะครับ คือผมเพิ่งซื้อมารู้สึกจะมีรู้สึกจะมีพริกด้วยที่เราใช้ปลูกนะครับ อ่าโปรแกรมได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเรียนรู้กันนะครับ engine ตัวท้ายคือมันเป็นผู้ช่วยในการรดน้ำต้นไม้ได้คือผมจะเอามันมา อ่าช่วยรดน้ำให้ต้นไม้นะครับก็รู้สึกมันจะช่วยเอ่อเติมพวกทรัพยากรของได้ด้วยนะนี่นี่ เฮ้ย ใช้น้ำมันก็คือ oil gas นี่ ห้าเลยครับแท่งเหล็กสิบห้าโอเค ตัดไปโอเค เรียบร้อยเราจะได้ผู้ช่วยแบบสบายแล้วตอนนี้เอาหิวข้าวอีกแล้วมีอะไรกินได้บ้างเออไอ้นี่กินได้นะเดี๋ยวเรายังไม่กินดีกว่าเก็บไว้ทำอาหารนะครับ มา เรียนรู้ไอ้ตัว engine กัน โบก็ให้ แล้วรู้สึกว่าไอ้ตัวโปรแกรมนี้จะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาเปลี่ยนหมวดคำสั่งของหุ่นเราดีกว่านะครับ นี่ เป็นผู้ช่วยอย่างเต็มที่แล้วมาดูดีว่าเขาจะลดน้ำไหมปะ อืม หรือมาทำอะไรวะเนี่ย มาเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเติมทรัพยากรให้ครับ ก็คือเติมเชื้อเพลิงให้ตัวนี้ เอามาเติมเต็มมาเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 ทางหน่อย เกือบเต็มแฮะ <laughs> เดี๋ยวโอเคไม่ต้องช่วยเติมนะ มันเปลืองอะรดน้ำต้นไม้ดีกว่าเออใช่ ใช่ป่ะไม่ใช่มันน่าจะเดินมาเก็บอีกมาเดี๋ยวเราต้องเติมในเครื่องนี้ให้เต็มครับ เต็มแล้วเต็มแล้วไม่ต้องมาอีกโอเคนะ ไปรดน้ำต้นไม้สิมันจะลดให้หรือเปล่า มันเอาไปอยู่นะ โอ้คำสั่งตอนนี้ก็คือมี เอ่อเติมเชื้อเพลิง เก็บของจากเชื้อเพลิงแค่นี้แล้วไม่รดน้ำไหมเหรอ เริ่มมันต้องมีขวดน้ำ ผมว่าใช่นะ เหลือมันต้องมีบทรดน้ำแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับในตัว <laughs> อ่ะแล้วก็นะครับพริกรู้สึกว่าจะไม่มีในร้านค้า นะครับพริกผมไปดูแล้วไม่มีมีแต่ไอตัวแอลมอนด์นะครับ แล้วก็เราไม่รู้ว่าจะหาได้จากที่ไหนนะตอนนี้รู้สึกว่ามันจะตันแล้วครับ สะพานก็สร้างไม่ได้มันต้องการโฟม โฟมแพดอะนะฮะ แล้วก็ไอตัวพวกนี้คือมันเคลียร์ไม่ได้อะ ไอตัวที่มัน กระจายพืชไอเนี้ย <laughs> บอกเลยตัวนี้ไม่มีทางที่จะไปแล้วนะครับก็คือ ตันหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่รอการอัปเดตเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเล่นกันอีกทีแล้วกันนะก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ